งอะ ได้ข่าวว่า ข้าวโลละห้าบาทใช่ไหม หืมถูกกว่ามาม่าอีก ไหนบอกว่าปิดด่านแล้วดี ราคาข้าวขึ้น โอ้โห ถูกกว่าบ้านกูอีก นะไปดูหน่อยไปดูหน่อย จริงหรือเปล่าวะ โลละห้าบาท ปาโท บ้านกูยังแพงกว่านั้นเลยนะ เฮ้ยพวกมึงอะ ได้ข่าวว่า ข้าวโลละห้าบาทใช่ไหม หืมถูกกว่ามาม่าอีก ไหนบอกว่าปิดด่านแล้วดี ราคาข้าวขึ้น โอ้โห ถูกกว่าบ้านกูอีก ไปดูหน่อย จริงหรือเปล่าวะ โลละห้าบาท ปาโท บ้านกูยังแพงกว่านั้นเลยนะ เฮ้ยพวกมึงอะ ได้ข่าวว่า ข้าวโลละห้าบาทใช่ไหม หืมถูกกว่ามาม่าอีก ไหนบอกว่าปิดด่านแล้วดี ราคาข้าวขึ้น โอ้โห ถูกกว่าบ้านกูอีก นะไปดูหน่อยไปดูหน่อย จริงหรือเปล่าวะ โลละห้าบาท ปาโท บ้านกูยังแพงกว่านั้นเลยนะ เฮ้ยพวกมึงอะ